สิพาไปเบิ่งกวางนะพี่น้องเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้าน หลังบ้านอีหลีรอปะนี่นะ คุณน่ะลูกสาวก็มานำเพื่อจ้ะ เพิ่นโชว์ลีลาเด้ เห็นแม่หันกล้องไปหาเพิ่นยกขาแพ้แว่แล้ว โชว์ยืนขาเดียวเลย สอง กล้องก็บ่ชัดพี่น้อง มึงมายกตีนใส่แม่งบอกอีพิงกี้ แฮ่อีห่านี่ค้ำคูณเนี่ย เว้าหลายบ่ได้พี่น้องกวางมันสิแล่นหนีกวางอยู่ข้างหลังแม่ไอ้มานี่ เนี่ยแต่เว้าส่ำนี้ลูกสาวก็ยังกระทืบตีนใส่เห็นบ่เนี่ย นะไปแล้ว สี่ทุ่มกว่าแล้ว ท้องฟ้ายังสีแดงสีส้มอยู่คุณน่ะพวกมันยืนมึงอย่างพุทธะ โชว์ลีลายิมนาสติก ยืนสองขาว่ามึงอีพิงกี้ กวาง กวางได้ยินเสียงข่อยเว้าแล้วพี่น้องเห็นบ่ปุ่น เล่นเข้าป่าข้างโดงพุ่นเสียงมันฮ้องได้ยินบ่หันเด้หันเด้พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยแหละเสียงมันได้ยินกับประมาณว่าไปไปหันเด้ตัวนี้ปุ่นไปแล้วปุ่น ไปไปสู่เข้าป่าเข้าป่าอันตรายเขาฮ้องโอบโอบโอบนะ ตัวนี้ยังยืนงงอยู่บ่ได้ไปตัวนี้ อยู่กลางเห็นบ่ มันคือยืน ยืนยืนเพิ่งแม่มาโดนไปแล้วไปแล้วหันเห็นได้ไปแล้วเห็นบ่ พอมันมั่นใจว่ามีอันตรายบอกมันเฝ้าฮ้องเลย มึงสิบอกผู้ใดฮ้องโอกโอกบอกผู้ใดเข้าไปวัดแล้วอีพามึง ลูกมึงผัวมึงเข้าป่าวัดแล้วเหลือแต่มึงเลยอยู่หัน กล้องก็ซูมอะไรอีกแล้ว พูนน่ะพี่น้อง เสียงมันสูน มึงไปแม่มึงเฮ็ดหยังอยู่นี่มันสูนให้แม่มา พูนน่ะ อืมสูนเนาะหลาย ก็แม่ก็มาถ่ายรูปเบิ่งครูได้นะพี่น้องเนาะ ขั้นไปเบิ่งพวกสารคดีพูนน่ะเกี่ยวกับสัตว์สัตว์ชนิดใดนี่ ก็แปลว่า ประมาณว่ามันคูคูให้คนที่มาไกลมันย่านบ่ให้ใกล้ลูก ลูกผัวลูกเมียมันเลยจ้ะคูให้ย่าน จ้างก็บ่ย่านมึงบ่หนีดอกพูด พี่น้องได้ยินบ่แต่คันเป็นแบบกวางเอียงก็เขาจะเรียก เอียงก็เฮ้อ อาร์เอียงได้ไหม E E G ว่ะป่ะเอออันนั้นมันจะเป็นกวางตัวผู้บักง่ายเนี่ยนะซนคนได้เลยตัวนั้นอันนั้นย่านอยู่ อืมดูคอยคือบ่ย่านพิงกี้ไง มึงนะ ว่ามันพิงกี้มันสิตกใจแลนเมื่อแม่ อบอุ่นหรอวะมันก็เห็นแม่อยู่นำกันนึกว่าเออบ่มีอันตรายดอกแม่กูอยู่นำมาได้เนาะแท้ๆคันอันตรายมาแม่แม่แลนก่อนมึงเด้อพิงกี้เอ้ย มันไปเลยพี่น้อง นี่ แปลว่าตัวนี้คันแม่เอ็มมาเดาเนี่ยต้องเป็นจ่าฝูง คุ้มครองแล้วก็ขู่ให้ศัตรูหนีเห็นบ่ เข้าไปบ่แล้วเหลือแต่มันเห็นบ่เหลือแต่มันแต่ว่ามันก็ฮ้องโอกโอก คือแบบ อาจจะเป็นพญาฝูงเป็นหัวหน้าหมู่นั่นแหละจ้ะ อืมแบบคุ้มครองลูกน้องลูกน้องเข้าป่าไปแล้วแต่มันยังฮ้องเตือนแถมบ่เข้าไปพร้อมได้พี่น้องได้ยืนอยู่นี่ ซูมบ่ได้เนาะซูมมันกับภาพมันกะ ภาพมันกะลายอีกอย่างมันก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว ก็เริ่มมืดจักหน่อยแล้ว มึงเด้อมึงเด้อ มึงเด้อ แม่มาแล้วคุณน่ะพี่น้องเพิ่นซูนแห้งแหม อืม มันแล่นซุนแม่มาสิไปทางใดเนาะบัดนี้ คำมันแล่นซุนนี่ เอา เรือแม่มาไปหาเห็ดก็ได้ยินได้เสียงนี้ ที่แรกตกใจไปเป็นเสียงหมูป่าแม่หมูป่าเขาเจ้าว่ามันควิดมันซนคนอยู่แล้วมันย่าน ที่แท้บ่แม่นเสียงกวาง แต่ก่อนไปหาเห็ดได้ยินว่ามันเสียงหมูป่า นั่นบ่ได้ไปเด้พี่น้อง มันก็สิคุ้มครองคือว่าอะไรเนาะ คุ้มครองอันครอบครัว หรือว่าอันวงศาคณาญาติลูกน้องมันหมดนั่นล่ะ พิงกี้หนูไม่กลัวเหรอเสียงอะไรหนูได้ยินไหม เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่นี่อยู่ปลายนิ้วแม่เอ็มมา มันกับบ่ได้ไปเลย พี่น้องแม่เอ็มมากับบ่ได้ไปเบิ่งแต่แม่เอ็มมาสิเมื่อแล้วเพราะว่า มันเย็นมือไหมพี่น้อง จักมันจักองศาบ่เนี่ย เบิ่งแม่เอ็มมาสิเมื่อสิทำทาลุกขึ้นมันสิเฮ็ดจังได มันยังบ่ทันได้ไปสิเลยนะ นี่ นี่นี่เบิ่งได้แม่มาสิยามไปทางนี้เบิ่ง เออเดี๋ยวมันไปแล้วเดี๋ยวมันไปแล้วเห็นบ่ มันก็จะโอ้ยสูงกว่ากูเอียนี่สิว่าเลยเนาะ ลุกขึ้นแล้วละสูงคนกูสิว่ากูย่านแล้วบัดนี้นี่ก่อนแล้วมันก็สิเบิ่งว่าสูงก่อนมันบ่คันบ่สูงเท่ามันมันก็สิจัดการได้แม่มาคิดว่า พอบัดนี้แม่มาลุกขึ้นสูงมันมันแล่นเข้าป่าน้ำลูกน้องมันแล้วบัดนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็มาอันเด็กๆไปแล้วไปแล้ว แต่ก็คุ้มครองลูกน้องแล้วว่ามันก็ได้เนาะ ไปก่อนนะอีหลาเด้อ อันมองนี้ที่แม่มาเคยบอกแหละก็มีคือกันหลังบ้านอัน อ่าลูกพี่ลูกน้องพญาเวที่ว่าแม่มาพาไปกับพูดมันบลาทางมึงแต่ว่าตรงนี้ก็มีเรื่อยที่แม่มาว่าคือเต็มที่ก็บ่เกินห้าตัวนะจ๊ะเมื่อกี้กับบ่แมน ห้า สลาขอจบคลิปสำนี้ด้วยจ้ะพี่น้องเย็นมือแห้งมาพิงกี้ ขอจบคลิปมือนี้ไปกับพิงกี้เด้อกับแม่เอมาเด้อจ้ะเด้อ ก็สั่นก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ คลิปหน้าก็จังว่ากันใหม่ เอาเดี๋ยวให้เบิ่งเวลาอีกก่อนเป็นโรคจิตได้แม่มามาให้เบิ่งเวลา เอา สี่ทุ่มสี่ครึ่งแล้วแหม เพราะจังมันมืดเข่ามืดเข่าเนาะนั่นละจ้าคลิปนี้พอแค่นี้เด้อ คลิปหน้าจังมาว่ากันใหม่เด้อจ้า คลิปนี้พอเท่านี้แหละสวัสดีจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย